กูอยู่ลำดับ10ไอ้เหี้ย
มึงอะนะ
เออค่า59ตัว
เยส
อุ้ยคนเกือบ200คน เหี้ยอยู่อันดับ10อะเกินไปปะวะ
เฮ้ย
อุ้ยมาเป็นแคนแล้วปะเนี่ย แคน OMC อะ ฮอ เข้าหัว ลงมาลงเชี่ยไม่ขี่หอ ไอ้เหี้ยเหมือนมันตายไปตัวนึงวะมันตายไปตัวนึงวะ
เออใช่ใช่
โอเคเออมันตายไปตัวนึง
ตายไปตัวนึง
ไอ้ตีมันอยู่ทางซ้ายเว้ย
อ้าวกูตาย
ตายปะ
มันมีสี่ตัวเฮ้ยไม่ใช่คนละแคนกัน
ตาย เฮ้ยเหี้ย
มันมีหลายที่
วิ่งลงเขาก่อน เหี้ยเต็มเลย
มันก็รู้ดีว่าบ้านเราอยู่เนี่ย
รู้ว่าต้องชาร์จมา
อ้อมอยู่
ตายหนึ่ง เยอะติเยอะเยอะ กูเล่นล่อไม้นะ
อืม
เฮ้ยเหี้ยมันตายไปตัวหนึ่ง
ตาย
ตาย ตาย
พี่ไปอยู่ อยู่หลังต้นไม้
ตาย
แตก ว่าฮะ มันหายไปไหนหมดวะ
ตาย โดนเหรอ
มันปาระเบิด เจ็บ
ตายตาย ลงไปหามึงตัวนึง
ตกน้ำอีก
ตาย ตาย
ไอ้เหี้ย ตาย
ตายหนึ่ง
ตายปะ
ไม่มีอีกตัว ตายตายเฮ้ยถ้ากูยิงเข้าหัวมันเว้ย ตายหนึ่งตายหนึ่ง ตีสองตัวเลย ข้างหน้ามึงอะ
วิ่งกำลังวิ่งมา
ตายปะ
ไม่รู้ งง
ที่นี่มึงไอ้สัตว์
มันยังไม่ตายอ่ะ
ยังไม่ตายยังไม่ตาย ตายหนึ่งไอ้เหี้ย
โอ้ ทางที่ W มันตายเหรอ
ยัง
ได้ยินเสียงเรียกกูเลยมาเก็บของได้ไง
เฮ้ย ตายมาตายเหี้ยรีเฟก ตาย
โอ้โหทำไมมันสายตามันดีจังวะ กูโดนอย่างเงี้ย
กูโดนเหมือนกัน